สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ใน ณ ตอนนี้นะคะน้องเตงก็อยู่ที่ห้องนะคะ ทุกคน อยู่ที่หอนะคะ ในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็กำลังศึกษาเรียนต่ออยู่ที่มหาวิทยาลัยประเทศไทยนะคะ ทุกคน ซึ่งในเรื่องของวันนี้นะคะ ก็อาจจะมาแค่ประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรื่องราวของวันนี้นะคะ ก็อยากที่จะออกมาพูดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือหน้าไม่ได้แต่ง <laughs> หน้าไม่ได้แต่ง ลิปไม่ได้ทาเลยนะคะ ทุกคน อาจจะดูแบบสดๆ แบบจนน่ากลัวอย่างนี้นะคะ โอเค มาเริ่มกัน คือหลังๆ มาน้องเตงก็เจอคอมเมนต์ที่แบบว่า คอมเมนต์ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยน้องเตงก็ได้มีการแบบโพสต์ลงในเพจของเพจน้องตุ๊กตานะคะ ใครที่ติดตามเพจอยู่น่าจะเห็นนะคะ ก็ฝากทุกคนไปติดตามเพจของน้องตุ๊กตาสาวลาวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเพจนี้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องราวที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือเป็นเรื่องราวที่น้องเตงได้แชร์ลงโพสต์รูป แล้วก็ในหัวข้อที่เขียนลงไปค่ะ ก็คือหัวข้อที่เขียนลงไปนั้นเป็นหัวข้อที่เขียนเกี่ยวกับว่า คือน้องเตงพูดในประมาณว่าน้องเตงอะเจอทั้งแบบว่าอะไรไม่รู้ที่แบบว่า เจอคนพูดให้ว่าทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ ทำไมเธอต้องเป็นคนอย่างนั้น ทำไมเธอพูดไม่เพราะ ทำไมเธอไม่เหมือนคนนั้น แบบเอาน้องตุ๊กตาไปเปรียบเทียบคนนั้น คนนู้น คนนี้ สารพัดเลย เยอะแยะไปหมดเลย แล้วแบบบางทีน้องเตงคิดว่า เอ๊ะ น้องเตงทำอะไรผิด คือน้องเตงก็พูดแล้วแบบจะให้น้องเตงพูดหวานอ้อนๆ น้องเตงทำไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตัวน้องตุ๊ก พอมันไม่ใช่ตัวหนูค่ะ หนูก็พูดคือแบบที่หนูเป็นหนูอะ ทุกคน ไม่รู้จะแบบหาคำอธิบายยังไง หนูก็พูดที่หนูเป็นหนู ซึ่งน้องเตงก็คิดนะว่า เออ ทำไมหนูต้องเก็บมาใส่ใจด้วย แต่บางทีน้องเตงก็อยากที่จะออกที่จะแบบมาปกป้องตัวเองบ้าง เพราะว่าคือบางคนเขาแบบเข้าไปดูหรือเขาไปเจอเมนต์อะ เขาก็แบบคิดในแบบเรื่องไม่ดีแน่ๆ ว่ามันต้องแบบ เออ คนนี้เป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหมคะทุกคน คือบางทีน้องเตงก็อยากที่จะแบบออกมาเพื่อที่จะแบบว่า แบบปกป้องตัวเองบ้างอะทุกคน เอาจริงๆนะคะ FC ก็บอกว่า เออ หนูก็ดีแล้วที่แบบพูดออกมา เพราะว่ามันก็จะได้เป็นตัวหนูไง แล้วน้องเตงอยากจะบอกนะคะ ว่าน้องเตงไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของทุกๆคนได้ อันนี้น้องเตงยอมรับ ทุกคนจะคิดยังไงน้องเตงไม่เคยว่า แต่ว่าบางทีถ้ามันอะไรเกิดน้องเตงก็อยากที่จะออกมาปกป้องตัวเองบ้างนะคะ คือน้องเตงเจอหลายๆอย่างมาก เจอทั้งแบบ อุ้ย ขายตัวเรียนบ้าง เจอแบบนี้ก็เยอะ ขายตัวเรียนบ้าง นั่นนู่นนี่ ใช่ เจอแบบสารพัดเลยค่ะ ปัญหาที่เจอคือแบบ อะไรกันคะเนี่ย อะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือผ่านไปละนะคะ แล้วเนี่ยก็มีมาอีกเรื่อยๆ แต่ว่าก็อยากที่จะออกปกป้องตัวเองอย่างที่น้องเตงได้บอกว่า หนูอยากจะตอบนะคะว่า หนูก็คือตัวหนูค่ะ หนูไม่รู้หรอกทำไมทุกคนบางคน ทำไมบางคนถึงเอาหนูไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าทำไมหนูไม่เหมือนคนนั้น เห็นไหม คนลาวคนนั้นเขามาอยู่ที่ไทยเขาแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ คือตุ้งเตงอยากจะบอกนะคะว่าแต่ละคนนะคะ มีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละคนนะคะ มีภาระและหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนมี เขาเรียกไง มีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำเหมือนกันได้หมด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะนิสัยเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าหนูไม่ คือบางคนงงว่า ตุ๊กตาทำไมแบบพูดไม่เพราะเหมือนคนนั้นคนนี้ ทำไมหนูต้องเปลี่ยนแปลงแบบพูดให้เพราะยังไงด้วย ซึ่งหนูเองก็คิดว่าหนูเองก็พูดแบบตัวของหนูเองอะ พูดสไตล์ของหนูเองอะ หนูไม่รู้ว่าจะให้หนูไปพูดเพราะยังไง เพราะแบบไหนถึงจะดีสำหรับพี่ ถึงจะดีสำหรับคุณ หนูไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้ แต่หนูเองก็คิดว่าหนูก็ทำดีที่สุดละ หนูไม่ได้ไปว่าร้ายให้กับคนอื่น ไม่ไปดูถูกคนอื่น ไม่เคยเสียดสีคนอื่น ไม่เคยอะไร อันนั้นอันนี้เรื่องไม่ดีกับคนอื่นเลย หนูพยายามพูดในแบบของหนูเอง และพยายามพูดสื่อออกมาให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้คนดูมาดูแบบอย่างเข้าใจและอย่างชอบ แต่หนูก็ไม่ได้แบบ หนูไม่สามารถที่จะไปตามใจทุกๆคนได้ค่ะ หนูแค่เก็บเอาคำติชมจากทุกคนเพื่อมาพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองก็แค่นั้นเองนะคะ หนูไม่รู้เพราะคำว่าดีอะ หนูเข้าใจว่าคำว่าดีเป็นยังไง แต่หนูก็เข้าใจว่าคำว่าดีของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็คือสำหรับหนูแล้วหนูมองว่าเฮ้ยสิ่งนี้ดีนะ แต่อีกคนมองว่าสิ่งนี้ไม่ดี เห็นไหมคะ คนเราเติบโตมาในคนละแบบ เติบโตมาในคนละเวอร์ชั่น คนเรามีฐานะที่ไม่เหมือนกัน แต่คนเรามีเกียรติศักดิ์ศรีเหมือนกัน คนเรามีความเท่าเทียมกันนะคะ ตุ้งเตงไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบได้ว่าหนูเป็นคนแบบรวยนะ คือแบบต้องอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ หนูทำอย่างนั้นไม่ได้ หนูเองเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่แบบเข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้เพื่ออนาคตของตัวเอง ไม่ได้ คือเข้ามาเรียนที่ไทย มันไม่ได้แปลว่าหนูต้องเกลียดประเทศนั้น ไม่อยากอยู่ประเทศนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วที่จะมองข้ามเรื่องพวกนั้น แล้วเตงก็คิดเสมอว่ามันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนที่จะเลือกเรียนต่อที่ประเทศอะไร มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะสามารถที่จะเลือกพูดภาษาอะไร มันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยคุณพูดภาษาเนี้ย มันแปลว่าคุณขายประเทศตัวเอง มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มัน ทุกๆวันเนี้ยคือเราต้องมองโลกในแบบให้ไกลๆค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญ อะไรที่เราชอบ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการ เราทำไปเลย แล้วตุ้งเตงก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ตุ้งเตงต้องการ สิ่งที่ตุ้งเตงทำนั้น มันทำให้หลายๆคนอาจไม่พอใจ ตุ้งเตงทำ YouTube ตุ้งเตงยอมรับได้เลยว่า คือตุ้งเตงก็ทำ YouTube ตุ้งเตงก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องมีเม้นต์แบบนี้มา เข้าใจค่ะ แต่ว่าบางเรื่องตุ้งเตงก็ต้องแบบออกมาพูดบ้าง ใช่ไหมคะ แล้วคือการทำ YouTube แล้วตุ้งเตงก็เจอคนแบบพูดในเมนที่แบบว่าทั้งเรื่องของทางด้านที่ลบและบวก อะไรที่บวกๆก็เอามาเป็นแรงผลักดัน อะไรที่แบบว่ามันเป็นลบๆอย่างเงี้ย มันปล่อยผ่าน อะไรที่ปล่อยผ่านตุ้งเตงก็ปล่อยผ่านได้ ตุ้งเตงก็ไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจจนแบบทำให้ตัวเองคิดเหนื่อยท้อใจ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าน้องตุ๊กเองแค่อยากที่จะออกมาพูดว่า เฮ้ย หนูอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ความดีของแต่ละคน การทำดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ตุ้งเตงก็เชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่าตุ้งเตงก็ทำดีที่สุด ตุ้งเตงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้อนาคตตัวเองไปในทางที่ดี เพราะหนูไม่ใช่คนรวย เพราะว่าหนูไม่ใช่คนรวย แต่หนูไม่ได้มองว่าหนูจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรวย หนูไม่รวย รวย ณ ที่นี้คือไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินเยอะๆ แต่รวย ณ ที่นี้คือที่หนูบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความพอใจของหนู หนูพอใจในสิ่งไหน นั่นคือสิ่งที่หนูคิดว่ามันโอเคละสำหรับหนู ใช่ค่ะ หนูต้องการอะไรแต่ละอย่างหนูต้องดิ้นรนเพื่อที่จะได้มันมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ บางคนบอกว่าหนูไม่ดิ้นรนอะไรเลย หนูไม่มีความพยายามอะไรเลย แล้วพี่รู้เหรอคะว่าในแต่ละวันหนูต้องทำอะไรบ้าง กว่าที่จะหนูได้เงินมาแต่ละบาท กว่าที่หนูจะทำอะไรมา บางคนมองว่า เฮ้ย ก็ตุ๊กตาแบบ อย่างนั้นอย่างนี้ ก็แบบตุ๊กตาอาจารย์แบบอะไรก็ตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ บางคนก็แบบพูดอย่างเงี้ย ซึ่งตุ้งเตงก็อยากจะบอกนะคะว่า กว่าที่หนูจะมาแบบมีทุกวันนี้ได้อะ กว่าที่หนูแบบจะแบบสร้างตัวเองมา สร้างเงิน สร้างนั่นนู่นนี่ การหาเงินมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ หนูก็สร้างมาจากหนู หนูก็ใช้ความสามารถ ใช้เวลา ใช้ความคิด ใช้ทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มันค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่แบบจะได้สิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้มา โอ๊ย เจ็บคอ โอเค หนูไม่รู้ว่าหนูต้องแบบพูดหวานยังไง เพื่อที่จะแบบ <coughs> ให้หลายๆคนแบบเข้าใจว่า เฮ้ย ตุ๊กตาต้องพูดแบบนี้นะ ต้องพูดแบบหวานๆนะ โอเคนะ อย่างนี้นะ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันหวานๆ <laughs> หนูไม่ใช่แบบผู้หญิงแบบสายหวานเด้อ จังซั่นจังซี่เด้อ หนูบ่แม่นผู้หญิงแบบนั้นนะทุกคน หนูก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูไม่ใช่อย่างนั้น หนูก็เป็นของตัวหนู หนูไม่สามารถที่จะแคร์คนทั้งโลกได้ เพราะหนูแค่ เส้นผมเล็กๆอะ เหมือน <coughs> โลกนี้เหมือนกับแบบ เหมือนกับผมอะ หนูแค่แบบเป็นแค่แบบเส้นหนึ่งอะที่อยู่ในเนี้ย หนูไม่สามารถที่จะไปแคร์ทุกเส้นในนี้ได้ ไม่แคร์ ไม่สามารถที่จะไปแคร์คนทั่วโลกได้ หนูก็เป็นของหนูนะคะ อะไรที่แบบมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็อย่าพยายามแบบให้หนูเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่าหนูไม่รู้จะเอาใจทุกคน หนูไม่รู้ที่จะแบบเอาใจทุกคนได้ หนูก็เปลี่ยนแปลงเท่าที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ไม่ดี ในทางที่ว่ามันไม่โอเค หนูก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอค่ะ แต่ว่าหนูเองก็ไม่อยากให้แบบทุกคนเอาหนูไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เฮ้ย ตุ๊กตาต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ทำไมตุ๊กตาไม่มีเหมือนคนนี้ ทำไมตุ๊กตาไม่มีอย่างนี้เหมือนคนนี้ ทำไมน้องตุ๊กตาไม่มีกล้องถ่าย ทำไมตุ๊กตามีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว ถามว่าตุ๊กตาอยากมีไหม ทุกคนอยากมีหมดนะคะ อะไรที่มันดีๆ ทุกคนก็อยากมีหมดแหละ ใช่ค่ะ หนูก็อยากมี แต่ว่าทำไม คือทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะ คือบางคนแค่คิดว่า เฮ้ย มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเนี่ยนะ ใช้ในการถ่ายคลิป ดูกากมาก หนูเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง ซึ่งบางคนบอกว่า กล้องราคาแค่เนี้ย อันเนี้ยตุ๊กตามีราคาแค่เนี้ย ทำไมไม่ซื้อ มันราคาแค่นี้เอง มันราคาแค่นี้อาจจะเป็นแค่นั้นสำหรับทุกคน แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เยอะมากๆสำหรับหนู หนูกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ใช่ค่ะ YouTube มันก็ได้ทุกเดือนนะคะ แต่มันก็ไม่ได้คงที่ไงคะว่าแต่ละเดือนมันต้องได้ประมาณ 50,000 60,000 มันไม่มีอย่างนั้นไงทุกคน คือมันไม่ได้คงที่ไง บางเดือนแบบได้ไม่ถึงกี่บาทเองอะ คือหนูเองก็ต้องแบบ ต้องจัดแจงให้ถูกอะ ต้องแบ่งเก็บด้วยอะ ต้องใช้นั่นใช้นี่อะ ทุกคนมีภาระหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันอะ นั่นแหละ อย่างที่หนูบอกว่า ทุกคนมีปัญหาในชีวิต มีค่าใช้จ่ายในชีวิตไม่เหมือนกัน ฉะนั้นหนูเองก็เลยจะบอกว่า ความดีของแต่ละคนอะ คำว่าดีของแต่ละคนอะ มันไม่เหมือนกัน หนูเองก็เป็น อย่างที่บอกว่าหนูเองก็ไม่ใช่คนรวยอะไร หนูไม่สามารถที่จะให้ทุกคนมาแคร์หนูทั้งหมดได้ ไม่สามารถที่จะให้ทุกคนมาเข้าใจหนูทั้งหมดได้ แต่ในวันนี้ตัวเองก็แค่อยากจะมาพูดในฐานะที่ว่า อยากจะมาพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดว่า สิ่งที่ทุกคนคิด ตัวเองก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ หนูก็เป็นเด็กผู้หญิงคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ เข้ามาศึกษาเรียนต่อในประเทศไทยเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเอง หนูเองไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยว่า เฮ้ย ตุ๊กตาเธอต้องมีเหมือนคนอื่น เธอต้องมีอย่างนี้อย่างนี้นะ หนูแค่ต้องการในสิ่งที่หนูอยากมี และหนูพอใจที่หนูอยากจะมีก็แค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรเลย ก็อยากพูดแค่นี้ ก็คลิปนี้อย่าซีเรียสมากตุ๊กตา แต่หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงรักและเอ็นดูนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ วันนั้นก็แค่อยากที่จะแบบพูดออกไปในเพจ ก็อยากจะบอกว่าหนูก็อยากที่จะแบบนี้นะคะ ความคิดของหนู หนูก็ไม่ได้แบบจะโทษหรือโกรธเคืองทุกคนเลย ก็ขอบคุณที่เข้ามาเม้นต์นะคะ ก็หนูเองขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见 See you.